สวัสดียามมื้อแลงครับพี่น้องครับบรรยากาศกลางทุ่งกลางทา โอ้ทีมงานดำหน้าครับพุ่นน่ะเกษตรแปะ เออ ปุ้ยเอามันแล้วเด้อมันนี่เด้อ สิมาสอนบักหอยอีกเด้อเนี่ย มาสอนบักหอยกับเชฟใหม่ ทีมงานดำหน้าอยู่พุ่นครับพี่น้องครับพุ่น นะครับแล้วเพิ่นละละดำหน้าก็ดี นี่นี่นี่ แล้วเพิ่นแล้วทางนี่แล้วเพิ่นแล้ว ดำหน้าดำหน้าครับมื้อนี้ ดำหน้าแล้วแล้วเหลืออีกให้เดียว ค่ำแล้วนะครับ ขีตะเวนใกล้สิตกดินแล้วเอา มาสอนมาหอย เอาไปลงหนองอีกครับมื้อนี้นะครับมื้อนั้นมันมันอยากหน่อยอยู่นะครับเอาไปดูดตะไคร่น้ำบ่อปลาดุกจานร้อยพี่น้องครับไปสอนมาหอยน้ำกันบัดนี้เฮา ใช่ล่ะนั่นเห็นมัน นั่นมันเกาะอยู่น้ำงาใหม่บักหลายเลยครับหอยเชอรี่หอยจูบ หอยจูบหอยเชอรี่นะครับผมแต่เชฟใหม่เรา ถนัดในการสอนสวิง ไปเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันพี่น้องครับบัดนี้เอาสอนสอนผู้ดำกระดำไปเด้อดำหน้านั่นเด้อ <laughs> มื้อแรง จะไปชุ่มนุ่มบักสะจวด นี่ อุ้ย น้ำใหม่ๆครับพี่น้องหอมหอมหอมกินกาหอมกิน ใบเขา หอมขี้ตมไหมพี่น้องเอ้ย นะครับนี่คือย่ำฝน มาหอดแล้ว ดำให้ดำหน้ากันสนั่นสะเนื่องพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเบิ้งทงไห้ทงหน้าอีสานบ้านเฮา แนมไปใส่กะงามพี่น้องเอ้ยยามนี่จักหน่อยเขาเขียวแห้งคักบัดนี่ นะครับ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวเพิ่นว่า อันนี้ในน้ำมีหอยตอนนี้ ในน้ำมีหอย หลายคือมือนั่นบ่บอกหอยจูบพอได้บ่
จื้อเจ๊
อุ้ยเอาบักหอยไปลงปล่อยพี่น้องบ่แม่นมีกุ้งพุ่นติ
หัว
นี่ นี่โอ้ปลามัดพันษามาขนาดนี้ ปลามัดไปลงน้ำดูพันษาป่ะ
โอ้ยมันตาย
นี่โอ้นี่นี่
เพื่อสิพอแห้งก็ตายแล้วเนาะ
น้ำใส่จักหน่อย น้ำใส่แหน่จักหน่อย นี่ บักหอยพี่น้องบักหอย หอยเชอรี่ สมมุติหอยเชอรี่ก็เป็นราคาเด้อยู่ในตลาดเขาเจ้าก็ขาย หอยจูบก็เอา หอยหน่อยหอยใหญ่หอยจูบหรือบ่หอยหยังเลย โอ้ยปลามัดอีกแล้วตัวนึง นี่สองแล้วพี่น้องปลามัด เอาไปเป็นคู่กัน แต่มันแพ้แต่ปลาดุกบ่กินมันว่าจัก ย่านแต่ปลาดุกกินมันเท่านั้นแหละ หอยจูบ มีแต่ลูกมัน ไปมันแพ้อยู่หนองพี่น้องครับ เอา นั่น บาทเดียวได้นี่ บาทเดียวบาทเดียวเฮาเอาไปปล่อยอยู่หนองปลาดุก เอามันไปดูดตะไคร่ดูดพวกเศษอาหาร ที่เฮาเกลือปลานะครับ ให้มันทำความสะอาดให้บ่อด้วย แซ่นกน้อยอยู่แซ่นกน้อยอ่ะ เออ เขาท่าแถวะ ดำหน้าบ่ ให้มันแล้วเด้อมื้อนี้เด้อย่างแจเดียวนั่น
น้องหน่อยทำงานโอ้บ่มื้อนี้
โอทีโอทีจัดไปจัดไป
ว่านคือขึ้นตะเว้นแต่นกหน่อยนี่
<laughs> พ่นทีมงานดำหน้าพี่น้องเอ้ย โอ้ยบรรยากาศ ยามมื้อแลงบ่มีแดดแล้วบ้านนี้ จำจำจำเขามันแล้วข้าวเดียวเพิ่นว่า โอ้หญ้าอัน บ่แม่นหญ้าอันนี้ก็ผักกัน ผักเกษตรน้ำ
เกษตรผักเกษตร
ผักเกษตรน้ำเนี่ยมากขนาดเด้อบักหอยเชอรี่นี่ กินดีครับ โอ้ยมาพี่ มาเก็บอีกพี่น้องมาเก็บอีกเข้า ฮึบ อืมปลามัดข่อยบ่ทันเป็นหยังดอกซ้ำนั่นนึง นี่ เก็บบักหอยพี่น้องเอ้ยโอ้มีแมงขี้เต่า <laughs> แมงขี้เต่าก็มี อืมมีแต่หอยเชอรี่เลย หอยจูบไม่ค่อยเจอเลย เก็บหอยเก็บหอยพี่น้องเก็บหอยไปปล่อย อยู่หนองให้มันแพร่ ปลาบ่กินเด้ บักหอยนี่ พระญาติหัวอาหารกัน โอ้ยหอยจูบกับมีอยู่ ใส่หาหมาก โอ้สองบาทพี่น้องเอ้ย
มันไข่มันออกไม่เคยรู้
สลับประมาทข่อยสองตัวบางหันโอ้นี่เห็นแล้ว สอนอรดพี่น้องบักหอยหน่อยกำลัง งามๆมันออกแม่แพรลูกใหม่ๆนี่ครับพี่น้องครับอยู่หนองอยู่หน้า นะครับเขาก็จะไปลงอยู่ บ่อปลาดุก อยู่เฮียน นะครับพี่น้องครับ บรรยากาศกลางท้องไร่ท้องนายามมื้อแลง นะครับดับหน้าแล้วใหม่ๆพี่น้องนะหอมขี้ตมหอมใบเขา นี่ ไปเอาคุไปเก็บน้ำเพิ่นอีกก่อน โอ้น้องไต่ปะเนี่ยงาม น้ำแน่นอนกันนะได้น้องไต่ เมื่อนั้นสอนสามบาทเนาะเมื่อนั้นเนาะ ฝนมาก่อนฟ้าวแล่นว่าสัน เมื่อนี้บ่ฟ้าวเมื่อนี้ บ่มีฝนฟ้าแจ้งจางปาง โอ้ย นี่น้องนี่แห้งงามพี่น้องครับพี่แต่บัวครับน้องนี่ อันนี้น้องเก่าน้องแก่น้องตั้งแต่จันร้อยเป็นเด็กหน่อย พากันมาเล่นน้ำอาบโอ้ยตะกี้ผมมีบัวอย่างเสียได้พี่น้อง ตะกี้น้ำงามงาม ใสๆรู้สึกว่า ตอนนั้นที่เป็นเด็กหน่อยว่าจักแหละมา ปึ๊บ อืม ปุ้ยบังแห้งคัก ขี้เหอะคักกว่าอันนี้
นี่หอยจูบลายตัวเดียวนี่
หื บังเห็นบ่โอ้นี่แหละ ได้ดอกใดห้อยจูบนี่แหละ บัดย่ามจากออมก็ไปจับจับเอาโลดพี่น้องบัดนี้ มันไปออกแม่แพ้ลูกอยู่หัน โอ้ยมันอยากออมบักหอยเด้ไปเก็บเอาเลย สอนไปลงไว้แล้ว อืมหอยจูบเยอะอยู่
บริโจเอาขี้ตมน้องไปลง
นี่นี่ โอ้ยอย่าใส่ตัว บ่คือ สังเกตแล้วเบิ่งแล้วบ่คือดอก เอาขี้นมเอาขี้ตมอยู่หนองไปลงพุ่น บ่คือบ่คือ
บ้าน ลงไปเล่นไปกิน
แต่อยู่หันก็เมื่อนตุยลุยอยู่ขี้ตมอยู่ใต้พื้นสิเว้าบ่หัน หลายเลยอยู่หันก็ดี ใส่ละนกน้อยโอ้โห คือโก้แต่ว่า
นกน้อยยังไงคือรางมันมึงกึ่งเลย
สิสุดแล้วตัวเนี่ยโอ้ย สุดละมื้อละจักบาทมื้อละจักบาทดำหน้านี่ จังว่าห่วยบ่ได้ถามเจ้าของเพิ่นบ่
ของเขาจ้าง แต่สิให้ว่า
<laughs> แนวใดวะ บ่ได้ถามเพิ่นตัวนี้โอ้ยนกน้อยนี่แหม <laughs> แล้ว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 นกน้อยว่าโอ้ดำเก่งตัวนี่ พูดน่ะใครอยู่ดอกหน้าข่อยบ่ได้เฮ็ดปีนี่สิเฮ็ดเลี้ยงงัวปีนี้ บ่ได้จ้างแล้วนกน้อยเอ้ยปีนี้เนาะ เสียดหมองเลี้ยงงัวเด้ปีนี้ ปรับพื้นที่นาเป็นฟาร์มไปแล้วปีนี้ไม่ทำนา แน่ เอาเดี๋ยวสอนบอกหอยตัวเอามาลงหนองอยู่เฮือนพี่น้องเอ๋ยบาทนี่เนาะ เอามาแล้วได้หน่อยๆนึงแล้วละบ่ พูนไปรัดน้ำมูบนบาท <laughs> พ่อละบ่
พอแล้วดำขึ้นไปจากไหนนี่เนาะ
เออมันเออเอาเอาขึ้นมาซะ
ไว้เฮ็ดผงใส่เบ็ดนี่
<laughs> เอาไปใส่เบ็ดกบ
พยายามใส่เบ็ดใส่กลางให้
เออแม่นความนกหน่อยนะว่าบ่ได้ว่า นกหน่อยเว้าถือกเลย เอาอีกจักบาทสองบาทเชฟไม่เฮา แล้วก็ขึ้นมือบาทให้พี่น้องเอ๋ยเอาไปเฮ็ด ไปลงหนองปลาดุกอยู่บ้านนะครับผมเนาะ
มันมาแต่ไส
มา โอ้แตกแตกเบิด โอ้เห็ดก้นทังก็มีนกน้อยบ่เห็นเห็ดก้นทังบ่ เห็ดก้นทังนี่นี่ เนี่ยไปเก็บอยู่เขื่อนอยู่กับไอ้ อึ่งเปาะหลายหลาย อยู่บ้านนี่มีตั้งแต่เทื่อละดอกครับพี่น้องครับบ่พอแกง ไปบาทนี่อวยไปกลับไปทั้งเก่าพี่น้อง ขึ้นบ้านขึ้นบ้านไปนี่ครับผม ครับพี่น้องครับมาหอดหนองระบาดนี่ โอ้ปั่นจักรยานมาพี่น้องครับ จระเข้จักรยานไปครับพี่น้องครับนี่ มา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 ปล่อย หอยน้ำกันพี่น้องมาดิ ปล่อยบักหอยลงหนอง ปลาดุกน้ำกันพี่น้องครับนี่ มาแล้วมาแล้วเทลงตรงไหนดี เอาตรงนี้ก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ เอา ใช่ละ อืม ไปได้ปลายั่งบ่ปลา โอ้คู่หนึ่งพี่น้องครับ เอาปลาดุกเขามา <laughs> ปลาดุกเขาในคู่บาทนี่ เออเอาออกมา เขาไปหยังล่างคู่กันนี่ หน่วยน่ะพอออกเลยหน่วยน่ะ เอ๊ะ เอาเรียบร้อย ยังอีกหน่วยหนึ่งค่าอยู่ในคู่นี่ ออกมาลูกออกมาผู้มาดูดเนียนแท้ เรียบร้อยครับพี่น้องบาทนี่ จวดจัดเรียบร้อยครับพี่น้องครับคำพอดี นะครับเอาบอกหอยมาเทใส่หนองครับพี่น้อง นะครับ ลงให้ลง บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้องครับนั่งอยู่ริมสระ น้องปลาดุกอยู่เฮือนดังหน่อยนะครับพี่น้อง นะครับเอาบอกหอยเชอรี่มาเทเบิดกับคู่นึงหันนะครับนี่ มันไตมันรออยู่น้ำมูนี่นะครับอยู่ในนี่กับปลา นี่ครับปลาดุกหน่อย เออโอ้ยปักมือ ปลาดุกหน่อยปักมือครับซีดน้ำกับอะไรมึงที่ล่ะ ปักนี่ดี กำลังชินมือครับพี่น้องครับเนี่ยว่าแต่สูดน้ำมาโลด นะครับ จุบจิบจุบจิบครับกำลังสีใหญ่ นะครับ อ่ะบรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้องครับมื้อนี้หลังจากที่ ส่งของส่งเห็ดส่งหอนในเพิ่นเรียบร้อยมื้ออื่นวันอาทิตย์บ่ได้ส่งนะครับเพราะว่าวันอาทิตย์ส่งบ่ได้นะครับ วันอาทิตย์เขาเจ้าหยุดทั้งทั้งทั้งขนส่งนะครับมื้อนี้ก็เลย มื้ออื่นสิได้พักผ่อนนะครับมื้อนี้วันเสาร์เนาะมื้ออื่นวันอาทิตย์บ่ได้ส่งนะครับสำหรับผู้เพิ่นสั่งมาก็สิถ้าส่งวันจันทร์ นะครับวันจันทร์ยังสิได้ส่งนะพี่น้องเด้อนะครับสำหรับเห็ดละโงกเห็ดปวกเห็ดเพาะ ปลาแห้งเขียดแห้งเจียวคาเจียวแมงดา นะครับต่างๆนานาที่พี่น้องเพิ่นสั่งมานะครับเดี๋ยวส่งให้วันจันทร์เด้อพี่น้องเด้อนะครับมื้ออื่นวันอาทิตย์นะครับอ่ะ ก็วันจันทร์จะพอกันสำหรับท่านที่สั่งมาก็สั่งมาได้พี่น้องครับจาร้อยก็สิเลียดเลียดไล่ซื้อไว้แล้วก็สิเตรียมส่งให้ วันจันทร์นะพี่น้องครับอ้าวคลิปนี้ขอบคุณหลายๆพี่น้องครับเอาบักหอยมาลงบ่อปลาดุกครับพี่น้องปลาดุกปักมือปวดอีกแล้ว โอ้หน่อยๆก็ปวด ครับผมไปแล้วครับไปแล้ว